เริ่มดีครับพี่กอล์ฟนักแสดงครับวันนี้609 Bedtime Story ครับได้ดูสองตอนแล้วเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกก่อนเลยครับเริ่มต้นเลยครับ
ก็จริงๆนะครับโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเราอยากทำมาตั้งแต่อ่านนิยายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงวันนี้นะฮะวันที่จะได้เปิดห้องเนาะจะได้เปิดห้อง 609 เราก็ต้อง
ปลื้มใจมาก
จะบอกว่าปลื้มใจมากนะคะแล้วก็สามารถทำที่จากตัวหนังสือให้ออกมาเป็นภาพ
ปลื้มใจมาก
แล้วก็ต้องขอบคุณทาง VTV นะคะขอบคุณนักแสดงทุกคนเลยที่มาร่วมด้วยช่วยกันทำให้ห้องนี้มันอบอุ่น แล้วก็น่าอยู่ขนาดนี้ ก็ดีใจค่ะที่วันนี้จะได้เปิดห้องต้อนรับแฟนๆแล้วค่ะ
ครับแล้วก็ในนามบริษัท Oris Entertainment ก็ต้องขอบคุณผู้กำกับคนเก่งของเราด้วยนะครับพี่ก๊อฟธันวารินครับที่แบบว่า
อวยกันเองนะฮะ
<laughs> สู้มาเพราะว่าจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้ครับก็ทุกคนคงเคยรู้ว่ามันเล่าเรื่องยากในการเล่าเรื่องแบบ เรื่องของ multiverse เรื่องของอะไรพวกนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่เราก็ตั้งคำถามไว้ว่าเอ๊ะหรือซีรีส์วายจะเล่าเรื่องพล็อตเดิมๆหรือเปล่าหรือมันมีอะไรที่มันแปลกใหม่ขึ้นบ้างนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการไปคุยกับทาง VTV ครับทาง VTV เป็นยังไงบ้างครับทำไมถึงเลือกโปรเจกต์นี้
ก็ จริงๆสำหรับ VTV นะคะ ก็อย่างที่ผ่านๆมาตลอดทั้งปี แล้วก็ที่เราเคยแจ้งไปคือเราก็จะมีทั้งซีรีส์วายแล้วก็ซีรีส์ไม่วายนะคะ อยู่ในโปรเจกต์ของ VTV Channel สำหรับเรื่องนี้ค่ะ ก็แน่นอนว่าโอเคในหนึ่งในซีรีส์วายซีรีส์วายคือหนึ่ง flagship ของคอนเทนต์ที่เราอยากจะผลิตออกมาให้คนดูดู แล้วก็สำหรับตัว 609 Bedtime Story ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พอเราเห็นพล็อตเรื่อง แล้วก็เฮ้ยเรา มันหลุดออกมาจากกรอบซีรีส์วายทั่วไปที่เราจะได้นำเสนอในมุมใหม่ๆมา beyond ความเป็นซีรีส์ รักธรรมดาทั่วไป เราก็จะมีเรื่องของมิติเวลาเรื่องของอะไรมาด้วยรวมถึง พอเราทราบว่าโอเค มีผู้กำกับมือฉมังนะคะ แล้วก็มีเหล่านักแสดงที่เราก็เชื่อมั่นว่าถ้าเกิดทุกคนที่เราได้ร่วมงานด้วยได้มาทำงานร่วมกันในโปรเจกต์เนี้ยก็จะเป็นโปรเจกต์ที่น่าจะได้รับการตอบรับจากทางพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็จากทางแฟนคลับของเหล่านักแสดง แล้วก็ตัวเราแม้แต่แฟนคลับของคุณผู้กำกับเองนะคะ ก็จะสามารถมารับชมกับเรื่องนี้ได้อย่างจุใจที่ VTV ได้แน่นอนค่ะ
เล่างานวันนี้ดีกว่าค่ะความ grand ในการเปิดตัวก็คือให้แฟนๆดูสองตอนแรกก่อนใครเลยเล่า
พิเศษมากครับพี่ก๊อฟ
ยังไงครับพี่โย
ก็คือว่าในงานนี้พิเศษมาก
ตบมือ เอานิดนึงนะฮะ
จะโยนไปแล้วโยนกลับมา
เป็นการชม
ชีวิตสู้กลับ
ความ grand ของวันนี้พี่โยครับ
ขออนุญาตตัดอันนี้ไปเลย
ครับความ grand ก็คือว่าครั้งนี้เป็นการแบบเรียกว่า World Premiere นะครับซึ่งการที่หนึ่งแปลว่าเรา on air 2ตอนแรกของโลกแล้วก็ก่อนที่เราจะ on จริงวันที่2ธันวาคมนี้นะครับคือปกติแล้วเราถ่าย on EP 1 on ในโรงเนี่ยเรามักจะถ่าย real time พร้อมกับที่แพลตฟอร์มแต่ครั้งนี้คือพิเศษมากๆนะครับต้องขอบคุณ VTV มากๆที่แบบว่าให้โอกาสแฟนๆพิเศษประมาณ500กว่าคนวันนี้นะครับที่จะได้เป็น500ท่านแรกของโลกที่จะได้เห็น World Premiere ของเรื่อง 609 Bedtime Story ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรื่อง 609 Bedtime Story เนี่ยนะครับ เพื่อพอทำเสร็จปุ๊บมันมีคอนเซ็ปต์ว่าในเมื่อตัวละครมั่มดิวและตัวละครต่างๆ นานาเนี่ยนะครับเขาต้องอยู่ในโลกคู่ขนานแล้วเขาต้องเลือกว่าชีวิตเขาจะเป็นยังไงต่อ จะข้ามโลกไปยังไงมา พิเศษก็คือว่าในเรื่องนี้ผู้ชมก็มีสิทธิ์เลือกตอนจบได้ด้วยตัวเองครับ คือเราจะมีตอนจบไว้กี่แบบพี่กอฟโยนกลับ
จริงๆ เราก็มีตอนจบไว้ 2 แบบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนดูว่าจะเลือกอยากจบแบบไหน ดูมาแล้วปุ๊บถึงตอนจบ เอ๊ะ เราจะเลือกประตูไหนดี
เออ
นะคะจะเข้าห้องนี้หรือจะออกห้องนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นซีรีส์ที่คนดูนะฮะสามารถเลือกตอนจบได้ด้วยตัวเอง
เออ
พี่ก๊อฟคะถ้าคนดูไม่อยากให้จบอะคะ
แล้วก็ครับ เอ
ดูแล้วแบบโอ๊ยไม่
ได้ค่ะ
อ
ถ้าคนดู
ได้จะดู
ได้สิ
ไม่อยากให้จบนะคะ
ต่อ
ย้อนไปดู EP 1ใช่ไหมคะ
วน loop
หนัก
วน loop
ถูกไหมคะ
VIP ไว้ตลอดทั้งปีได้เลย
universe
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดูวนอย่างนั้นนะคะดูวน
นะคะเราจะดูวนไปอย่างนั้นเลยนะคะ
เออเก่งอ่ะเป็นคนเก่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็อยากให้คนดูเยอะ
หรือถ้าเกิดว่ามีเสียงเรียกร้องไม่แน่อาจจะมีซีซั่นต่อไปหรือเปล่าขึ้นอยู่กับกระแสความนิยมของแต่ละท่านนะครับก็ฝากด้วย
อ่า ต้องการประโยคนี้แหละค่ะ
ๆอ๋อ
ครับ ต้องถามนักแสดงด้วยว่าเขาอยากดูซีซั่นของเราต่อไปหรือเปล่า
ยังไงครับคุณโอมคุณฟุ๊กครับ
เราก็จะมี 608 607 610นะอยากให้มันน้ำตรงกลาง
เออ
ไม่เป็นไรครับได้ครับ
นิดนึง
ขยับ
ไม่เป็นไรครับยืนเลยครับยืนเลยครับ
ได้เลยได้เลยมาเลยมาเลยครับ
ขยับกันดีแล้วครับขยับกันดีแล้ว
ครับผมขออนุญาตครับ
อ่ะ
โยนลูกโยนลูก
ครับพี่โอมก่อนเลยนะครับนะ
โอ้รู้สึกเป็นเกียรติครับกับทาง VTV ครับผม
ครับ
แล้วก็พี่ก๊อฟพี่โอนะครับที่เลือกนะเราแล้วก็ทุกๆคนมาในโปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่สร้างมาจากนิยายแล้วก็มีความกดดันเหมือนกันว่าเป็นแฟนนิยายแบบเขาจะแบบเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราก็ทำเต็มที่ทุกคนนะครับผมเต็มที่ครับเหนื่อย ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง VTV ครับแล้วก็ต้อง ดีใจมากๆเหมือนกันที่ทางได้ร่วมงานกับพี่ก๊อฟอีกครั้งอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันท้าทายความสามารถมากๆเพราะว่ามันเป็นโลกคู่ขนานแล้วนะครับดังนั้นมันก็จะมีความยากอะไรต่าง
ยากเพราะว่า บทของน้องมั่มนะครับน้องโอมเนี่ยปกติไม่เคยเล่นเป็นเพย์บอยหรือว่าใช้ชีวิตเสเพลมาก่อน
อ่า อ่า
ครับเขาจะเล่นเป็นเพย์บอยสุดๆแล้วก็ในขณะที่น้องฟลุ้คอะครับก็ไม่เคยเล่นเป็นแบบ เป็นประธานบริษัททำแบบอยู่ในเกมธุรกิจต่างๆกดดันเล่า
อืม
character ตัวเองนิดนึง
ต้องถามก่อนว่าคือจริงๆ trailer ออกไปนี่คือฮือฮามากตอนนี้ก็คือ300,000กว่าวิวแล้ว
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ปลื้มใจขอบคุณเนาะขอบคุณกระแสตอบรับของทุกๆคนมากไม่ใช่เฉพาะ
ๆขอบคุณทุกคนมาก
ผู้ชมชาวไทยนะครับไป
ๆครับ
inter fan ด้วยอย่างถ้าเกิดว่าเราเห็นข้างหน้าเนี่ยจะมีการจัดเทศกาล ช่อดอก
เงินเทศกาล
ไม้จาก inter fan เยอะมากเลยครับขอบคุณมากๆนะครับที่กลายเป็นว่าเราไม่ได้ทำผลิตซีรีส์ของคนไทยอย่างเดียวแต่กลายเป็นว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ของคนทั้งโลกไปแล้วครับ
ครับ
งั้นไหนๆวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ดู EP 1 EP 2แล้วแต่ว่าอยากจะให้แบบว่าได้ยินเสียงน้องทุกคนให้แนะนำว่าตัวเองแบบว่าเป็นใครรับบทอะไรกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
ได้เลย ได้เลยครับ
ครับเริ่มจากห้อง
เริ่มจากมั่มดิวก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ต้องมั่มดิวแล้วแหละ
แล้วเดี๋ยวค่อยต่อ
character ยังไง
ครับผม
ครับน้ำเดียวครับ
ครับผมก็โอห์มฐิติวัฒน์นะครับรับบทเป็นมั่มครับผมมั่มก็จะเป็นชายหนุ่มนะครับผมจบสถาปัตย์มาก็แบบว่ามีความแบบเป็น แบบว่าไม่ค่อยสำเร็จเทเมาอยู่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ไม่
หนักไปทางสำมะเล
หนักไปทางสำเร็จเทเมาใช่แบบว่าไม่ค่อยเอาอ่าวเท่าไหร่แล้วก็มีน้องสาวที่แบบว่าคอยเหมือนแบบจะคอยเปลี่ยนให้เราเข้าเส้นเข้าเส้นจนมาเจอกับคนคนหนึ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล
ก็ฟลุ้คนะครับรับบทเป็นดิวนะครับดิวนี่ก็ character คือจะเป็น perfectionist นิดนึงครับคือเขาก็จะเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะแบบเจ้าระเบียบนิดนึงดังนั้นตัวดิวนี่ก็จะมีความกดดันค่อนข้างสูงครับก็จะเห็นฟลุ้คใน character ที่มันแตกต่างจากที่เราเคยเล่นเพราะว่าในวัยนี้ก็จะเป็นวัยที่เราต้องมาดูแลธุรกิจแล้วก็เป็นวัยทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
น้องสาวพี่มั่ม
ค่ะเอมี่นะคะรับบทเป็นมิ้นท์ค่ะเป็นน้องสาวของพี่มั่มนะคะแล้ว
ก็อีกโลกหนึ่งเป็นแฟนของดิว
อีกโลกหนึ่งเป็นแฟนของพี่ดิวนั่นเองค่ะก็ ถ้า character ที่เป็นน้องสาวของพี่มั่มเนี่ยก็จะแบบมั่นๆหน่อยแต่พอแบบอยู่กับดิวก็จะเป็นแบบขี้อ้อนแล้วก็แบบเป็นแบบตามติดเขาเหมือนแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ต่อ
เอาฝั่งนี้ก็ได้พัตเตอร์
ครับผมพัตเตอร์พรพิพันธ์นะครับก็รับบทเป็นพี่วีนะครับก็เป็นแบบว่าคนเจ้าระเบียบครับแล้วก็เป็นคนที่มีปมเรื่องความรักด้วยครับแล้วก็มาพบรักครั้งใหม่ที่ผับออดินะครับก็เป็นโลกของฝั่ง มั่มครับผมกำลังนึกๆอยู่ รักครั้งใหม่ของผมนะครับในครั้งนี้ก็มีคู่ด้วยใน609นะครับก็เป็น
ซึ่ง character เนี้ยมันไม่มี ในวรรณนิยายเรามีการแปลงมา
คุโยบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิง ก็พยายามเล่นให้ soft เหมือนผู้หญิงเหมือนกัน
เดี๋ยวนะใช่เหรอ
ไกลคำว่า soft มาก อยากให้พูด
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ
คู่กับใครครับ
คู่กับพี่โปเต้ครับผม
ครับผมก็โปเต้นะครับเล่นในเรื่อง ชื่อเกมครับก็เป็นหุ้นหัวขอโทษ
หุ้นส่วน
ตื่นเต้นไปหน่อย ในเรื่องผมก็เป็นหุ้นส่วนกับ มั่มครับผมแล้วก็เป็นสไตล์คล้ายๆกันครับคือมาจากต่างจังหวัดด้วยกันแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพจนด้วยความเปิดผับนี้ แล้วผมก็จะคอยดูแลทุกๆอย่างเนี่ย มัน ทำให้ยอดเงินในของร้านมันขาดขาดเกินใช่ไหมครับจนมาเจอพี่วีครับก็เลยรู้สึกว่านอกจากมาควบคุมร้านได้เขาก็ยังควบคุมหัวใจของเราได้ด้วยครับ
พี่ทอมค่ะ
ครับผม ผมทอมจักริดนะครับก็เล่นเป็นพี่ต้นนะครับเป็นพี่ชายคนสนิทของมั่มนะครับก็เป็นพ่อครัวอยู่ในผับออลดีฟนะครับผม
แค่นี้
แค่นี้พูดเรามาเยอะแยะ
ตามดูนะครับ
ไปกินกับเกสค่ะ
ขยับ
ครับ
จะมานิดนึง
ครับ
รักคนละเวง
ครับผมมาเพียงก่อนนะ
เฮ้ยทำไมมีปล่อยคิวด้วย
ครับสวัสดีครับเกสสรวุฒินะครับ ในเรื่องรับบทเป็นโจอี้นะครับ โจอี้ก็จะเป็นเพื่อนในแก๊งของดิวอั๋นแล้วก็มินนะครับ ซึ่ง โจอี้เนี่ยจะเป็นอารมณ์เหมือนกับ เรียกว่าไงเป็นนักการทูตของกลุ่มเลย คือแบบคอยกาวใจของกลุ่มเลย คอยให้แบบเพื่อนๆกลับมารักกันอะไรอย่างนี้ครับ ไม่ตีกันครับผม
ครับผมเคนจิวสินครับรับบทเป็นอั๋นครับอั๋นก็อย่างที่บอกครับเป็นแก๊งเพื่อนเดียวกันครับเนี่ยครับก็ดิวมินแล้วก็โจอี้ก็อั๋นจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองหน่อยครับทำอะไรแบบว่าค่อนข้างอารมณ์ร้อนแล้วก็ทำเพื่อความต้องการของตัวเองเป็นหลักโดยบางทีก็ไม่ได้นึกถึงคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างสร้างปัญหาละกันใช้คำนี้
เป็นคู่ปรับ
ก็จะเป็นคู่ปรับกันใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวสองคนนี้จะเป็นคู่ปรับและมีฉากบู๊กันนะครับ
แอคชั่นเดือดมากเลย รอดูกันด้วยครับ
จะมีตีต่อยกับเขาด้วย
นี่ไง
แต่ชีวิตจริงรักกัน
ชีวิตจริงรักกัน cut เสร็จปุ๊บกอดกันตลอด ครับผมประมาณนี้ฮะ
อีกสองคนนะคะมีอะตอมกับมี
ใหม่น้องใหม่
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เอาเลยครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาเลย
สวัสดีครับผมอะตอมพัชรพลนะครับ ก็ในเรื่องรับบทเป็นปิงนะครับ เป็นลูกน้องของพี่โอมนะครับหรือว่าพี่มั่มก็จะ คอยเล่นดนตรีกับพี่โอมตลอดครับ
ก็สวัสดีนะคะมิมี่ค่ะรับบทเป็นน้องนุกก็คือตัวละครนี้ก็คือไม่มีอะไรมากคือพูดไม่คิดสร้างความปั่นป่วนไปเรื่อยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นลูกน้องของพี่โอมเหมือนกันค่ะ ก็ยังไงก็ฝากน้องนุกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
พี่ก๊อฟคะ กระแสแรงต่อเนื่องมาตลอดเลย ตั้งแต่ประกาศจะทำจนวันนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะเตรียมรับความปังแค่ไหนคะเนี่ยจาก EP ที่
เตรียม
อยากเตรียม อยากมาก
ก็อยากให้ปังอยู่แล้วนะจริงๆตั้งแต่แรกที่ทำเราก็อยากให้มันปังที่สุดเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับเพราะว่ากระแสที่ต่อเนื่องมาเนี่ยนะฮะกระแสทั้งแฮชแท็กเอยนะกระแสที่พอเราปล่อยภาพปล่อยโปสเตอร์ ปล่อย trailer นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะปล่อย MV อีก นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงที่ feedback มาดีมากว่าเฮ้ยงานเรามันเป็นเรียกว่าก็ขอบคุณนะที่เรียกว่างานคุณภาพ งานละเอียดที่แบบว่าไม่ว่าจะเรื่องภาพนะเรื่อง character เสื้อผ้าหน้าผม เราก็จัดแบบว่าเต็ม detail นะเต็มคาราเบลนะฮะเพื่อที่จะให้แบบว่างานออกมาดีที่สุด
ครับผมอยากรับความปังนะครับถ้าเกิดว่าแต่มันจะรับไม่ได้ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีของผู้ชมเนาะนะครับ
ซึ่งวันนี้แหละตื่นเต้นวันนี้แหละก็จะเป็นแบบผู้ชมเขาเรียกว่ากลุ่มแรก
500 คนแรก
ใช่ที่ต้องเก็บความลับเอาให้อยู่ด้วยนะครับเพราะว่า ถึงต้องเก็บจนถึงวันที่2เนาะ
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยบอกแฟนคลับอยู่เหมือนกันวันนี้ว่าทุกอย่างที่เห็นในวันนี้ก็อย่าเพิ่ง spoil นะคะ
แหมคันปากอะเล่าได้ไหม
พี่โยนี่แหละประจำเนี่ย
ตัวปล่อยหลุด
คน spoil เนี่ย
งั้นหลังจากนี้อะค่ะเราจะติดตามซีรีส์เรื่องนี้อะไรยังไงได้บ้างคะจากที่ไหนยังไงบ้างเอ่ย
ครับเชิญ
ค่ะ
วันเวลา
คุณแป้มครับ
โอเคงั้นขออนุญาตฝากนะคะ ก็คือสามารถดู609 Bedtime Story ได้ค่ะ ได้ที่ VTV นะคะ สามารถคือจริงๆ แล้วอย่างเรื่องนี้ค่ะ เราดูได้พร้อมกันทั่วโลก ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนอยู่พื้นที่ไหนเนี่ยค่ะสามารถดูได้
ถ้ามีแอป VTV
สามารถโหลดแอป VTV ใน App Store หรือ Play Store ได้เลยนะคะ ส่วนเราก็จะมีข่าวดีว่าโอเคสำหรับแฟนญี่ปุ่น เราก็ดูที่ Rakuten TV นะคะ เพราะว่าเราสามารถ sub license ให้น้องๆ ไปโชว์อยู่ใน แอปพลิเคชันญี่ปุ่นรวมถึงอาจจะมีในช่องทีวีของญี่ปุ่นในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ
อืม น้องๆพูดภาษาญี่ปุ่นเลยหรือเปล่าคะ
เตรียมเลยเดี๋ยวจะเตรียมเลย
เขาสัมภาษณ์ญี่ปุ่นกันไปหมดแล้วค่ะทุกคนติดตามได้ติดตามได้นะคะ
มาม่า
แล้วก็ขอฝากนิดนึงค่ะ ก็คือในตัวของซีรีส์นะคะ สามารถรับชมฟรีได้ทุกๆวันศุกร์นะคะ2 ทุ่มแต่ถ้าสมมติว่าจริงๆดูแล้วมันยังไม่จุใจพอเราสำหรับสมาชิกVIP นะคะ สามารถดูเพิ่มอีกหนึ่งตอนได้เลยนะคะก็ดูล่วงหน้าได้เลยค่ะ
ดูล่วงหน้าได้อีกเหรอครับอ๋อ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าหลบ spoil ไม่ไหวก็สมัคร VIP นะคะทุกคน
ก็สนับสนุนให้สมัคร VIP นะคะ แล้วก็ดูวนไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคเนาะ
ครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
โอเคเนาะโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
ถ่ายรูป
อ๋อ
609 Bedtime Story ด้วยค่ะ ได้ที่ VTV นะคะ สามารถคือจริงๆ แล้วอย่างเรื่องนี้ค่ะ เราดูได้พร้อมกันทั่วโลก ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนอยู่พื้นที่ไหนเนี่ยค่ะสามารถดูได้
ถ้ามีแอป VTV
สามารถโหลดแอป VTV ใน App Store หรือ Play Store ได้เลยนะคะ ส่วนเราก็จะมีข่าวดีว่าโอเคสำหรับแฟนญี่ปุ่น เราก็ดูที่ Rakuten TV นะคะ เพราะว่าเราสามารถ sub license ให้น้องๆ ไปโชว์อยู่ใน แอปพลิเคชันของญี่ปุ่นรวมถึงอาจจะมีในช่องทีวีของญี่ปุ่นในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ
น้องๆพูดภาษาญี่ปุ่นเลยหรือเปล่าคะ
โอ้ยเขาสัมภาษณ์ญี่ปุ่นกันไปหมดแล้วค่ะทุกคน
เตรียมเลยเดี๋ยวจะเตรียมเลย มาม่า
ติดตามได้ติดตามได้นะคะ แล้วก็ขอฝากนิดนึงค่ะ ก็คือในตัวของซีรีส์นะคะ สามารถรับชมฟรีได้ทุกๆวันศุกร์นะคะ2 ทุ่มแต่ถ้าสมมติว่าจริงๆดูแล้วมันยังไม่จุใจพอเราสำหรับสมาชิกVIP นะคะ สามารถดูเพิ่มอีกหนึ่งตอนได้เลยนะคะก็ดูล่วงหน้าได้เลยค่ะ
ดูล่วงหน้าได้อีกเหรอครับอ๋อ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าหลบ spoil ไม่ไหวก็สมัคร VIP นะคะทุกคน
ก็สนับสนุนให้สมัคร VIP นะคะ แล้วก็ดูวนไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับ
โอเคเนาะโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะครับ